รัฐมนตรีท่องเที่ยวอยากขอท่านยกเลิก Thailand Pass รับรองจะมีคนเข้าวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30,000 ส่วนท่านยังคงฝันนักท่องเที่ยวคุณภาพ อ้าวไม่ใช่ว่าเรื่องการยกเลิก Thailand Pass ให้กับชาวต่างชาตินี่คือเป็นกำหนดการในเดือนนี้อยู่แล้วหรอกหรือ ทำไมจะต้องมา ขอท่านอีก หมายถึงว่าแล้วท่านเนี่ยไม่ได้คิดจะยกเลิกอยู่แล้วหรอกหรือ ซึ่งโดยปกติแล้วทุกหลายเดือนที่ผ่านมาก็เหมือนเป็นขั้นเป็นตอนอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเริ่มต้นเอา ตอนที่เลิก Test and Go ก็เอา Test and Go กลับมาพอ Test and Go กลับมาก็เลิกตรวจก่อนบินเลิกตรวจก่อนบินแล้วถัดมาก็ยกเลิก Test and Go แล้วก็ยกเลิก Thailand Pass ให้คนไทยทีนี้เดือนนี้ก็ควรจะเป็นคิวที่จะยกเลิก Thailand Pass ให้คนต่างชาติกลายเป็นว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวของเราเนี่ยตามหัวข้อเนี่ยคำนี้แปลว่าอยากไง ไม่ได้แปลว่าจะเสนอทุกครั้งใช้คำว่าจะเสนอใช่ไหมอันนี้คือต้องการ อยากหรือต้องการ จบ Thailand Pass ก็คือจะเสนอท่านเพราะว่าตอนนี้ ท่าน ก็คือหมายถึงว่าท่านผู้นั้นอะไป ปราศัยที่ภูเก็ต ในงานอะไรไม่รู้แล้วก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็พูดที่ภูเก็ต ก็รับรองเลย เขาบอกว่าถ้ายกเลิก Thailand Pass เนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้าไม่ต่ำกว่าวันละ 30,000 แน่นอน แล้วเผลอๆปลายปีเนี่ยเฉลี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 50,000 ด้วย วันละ 30,000 ก็คือเดือนหนึ่งก็ 900,000 กว่าคน ส่วนปลายปีก็ถ้า 50,000 ก็เดือนหนึ่งเกิน 1,500,000 คนต่อเดือน ซึ่งปัจจุบันก็คือน่าจะประมาณ 18,000 จากตัวเลขล่าสุดซึ่งของหลังจากยกเลิก Thailand Pass ให้กับคนไทยเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดตัวเลขออกมาว่ามันเพิ่มขึ้นบ้างไหมเพราะว่าพฤษภาเนี่ยที่ ทุกคนยังต้องขออยู่เนี่ยก็คือเข้ามาทั้งเดือนประมาณ 500,000 กว่าคนก็เฉลี่ยวันละ 17,000 ถึง 18,000 นะครับ คือมันยังน้อยไปแน่ๆเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอยากให้มันเยอะขึ้นจาก 17,000 ถึง 18,000 ในเดือนพฤษภามิถุนาเท่าไหร่ไม่รู้เขาอยากให้มันเป็น 30,000 แล้วเขาเชื่อว่าถ้ายกเลิก Thailand Pass แล้วจะได้ 30,000 ต่อวันแน่นอนก็เดือนหนึ่งก็ 900,000 กว่า ซึ่งก่อนโควิดเราเคยได้ วันละแสน ก็คือเดือนหนึ่ง3ล้านกว่าคนถ้าเดือนละ3ล้านคูณ12เดือนก็36ล้านใช่ไหมแต่ว่าเราเคยได้40ล้านฉะนั้นก็3ล้านกว่าไง ก็ทั้งปีได้40ล้าน แต่ทีนี้คือตัวท่านเองอ่ะที่ไป ปราศัยอะไรที่ภูเก็ตเนี่ยในงานเนี่ยก็ยังฝันถึงนักท่องเที่ยวคุณภาพอยู่นะครับบอกว่าเราเนี่ยไม่ได้จะเน้นจำนวนคนเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็คือ คงจะหมายถึงว่าก่อนโควิด40ล้านต่อปีเนี่ย มันเยอะไปเราต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพแต่นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็นเฉลี่ยเดือนละ 50,000 ในตอนปลายปีเนี่ยซึ่งถ้าปีนี้ปลายปีได้ 50,000 เนี่ยก็ถือว่าโอเค ในระดับหนึ่งแต่ปีหน้าคงมากกว่านี้เนี่ยถ้าวันละ 50,000 เดือนหนึ่งก็ 1.5 ล้านอ่ะเดี๋ยวนะมันก็เริ่มจะใกล้เคียงกับเมื่อก่อนแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อก่อนก็3 ล้านต่อเดือน ถ้าได้ 1.5 ล้านเอาก็ไม่ได้ต่างกันเมื่อสักเท่าไหร่แล้วไอ้นักท่องเที่ยวคุณภาพของท่านเนี่ยมันจะมาจากไหนอ่ะหรือท่านยังในการปราศัยเนี่ยท่านไม่ได้พูดเลยสักคำเดียวว่าจะยกเลิก Thailand Pass ฉะนั้นหมายความว่าท่านเชื่อว่าการมี Thailand Pass เนี่ยจะทำให้มีนักท่องเที่ยวคุณภาพเพราะว่าก่อนหน้านี้คืออันนี้คือเดาเอาก่อนหน้านี้คือพูดตลอดว่าปัจจุบันนี้เรามีนักท่องเที่ยวคุณภาพเข้ามาเดือนนึง หลายแสนคนอะไรอย่างเงี้ยเอาตรงไหนมาวัดว่าวัดเรื่องคุณภาพ ก็คือก่อนโควิดเนี่ยต่างชาติที่มามีการใช้จ่ายในไทยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเฉลี่ย หัวละประมาณ 40,000 ต้นๆต่อคน ส่วนคนไทยไม่ต้องพูดถึง คนไทยนี่แค่หลักพันเท่านั้นต่อคน คือการท่องเที่ยวกันเองในประเทศเทียบกับที่คนต่างชาติมาเที่ยวเนี่ย แล้วพอช่วงโควิดปุ๊บเขาโอ้โห โฆษณาเลยว่าเฉลี่ย คนละ 60,000 กว่าบาท ซึ่งไม่รู้มันเพิ่มจากไหนแล้วเป้าหมายของเขาคือเฉลี่ย 100,000 ต่อคน ก็คือเราไม่รู้ว่าคุณภาพของเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าใช้จ่ายต่อหัวเยอะขึ้นใช่ไหมแล้วมันจะเป็นไปได้อย่างไรนะครับก็ตรงนี้มี2ข่าวเอาอันนี้ก่อนนะครับรัฐมนตรีท่องเที่ยว ต้องการ จะจบ Thailand Pass คือมันต้องยกเลิกเพราะว่าการยกเลิกให้กับคนไทยที่กลับบ้านเนี่ยคือมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแต่ว่า มันไม่ได้ส่งผลอะไรไงใช่ไหมก็เขาก็พูดเองว่าคนจำนวนคนไทยกลับบ้านเนี่ยมีประมาณแค่10 กว่าเปอร์เซ็นต์ของคนที่เข้ามาทั้งหมดเท่านั้นฉะนั้นก็เลยเชื่อว่า ใน คือเดือนพฤษภาเนี่ย น่าจะประมาณ 18,000 ต่อวัน พอยกเลิก Thailand Pass ให้คนไทยก็น่าจะประมาณ 19,000 ไม่เกิน 20,000 หรอกก็คือไม่ได้เพิ่มขึ้นมากนัก เผลอๆก็เป็นคนที่ออกไปเที่ยวระยะสั้นแล้วกลับมาเนี่ยก็นับไม่ได้นะถ้าเป็นนับคนที่อยู่ในไทยอยู่แล้วแล้วออกไปเที่ยวระยะสั้นแล้วกลับมาเนี่ยอันนั้นถือว่าโกงตัวเลขมากฉะนั้นต้องไม่นับก็ต้องนับเฉพาะคนไทยที่อยู่ต่างประเทศแล้วกลับมา ก็ท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวของเราก็จะมีแผนจะไปถามท่านผู้นั้นในการประชุมสบคครั้งถัดไปทำไมต้องรอถามนะท่านผู้นั้นน่ะทำไมต้องรอถามไม่ได้คิดจะเลิกหรือ วันก่อนท่านก็พูดว่าเตือนประชาชนอย่า อะไรนะอย่าชะล่าใจ ให้ใส่หน้ากาก ทั้งที่หลายฝ่ายก็มีแผนจะเสนอให้ยกเลิกใส่หน้ากากเห็นว่าสาธารณสุขก็เสนอว่าประชุมรอบนี้ก็ยกเลิกไปยกเลิกไปเถอะใส่หน้ากากปรากฏว่าท่านบอกยังแสดงว่าทุกอย่างมันกลายเป็นไปอยู่ที่ท่านหมดเลย ก็รัฐมนตรีท่องเที่ยวเชื่อว่า หลังจากที่ยกเลิก Thailand Pass เนี่ย ก็จะมีจำนวนคนเข้าเนี่ย จนถึง 30,000 ต่อวัน จากปัจจุบันประมาณ 18,000 ก็รัฐมนตรีบอกว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นจะช่วยให้เศรษฐกิจฟื้นฟูอย่างแน่นอนทำไมจึงไม่รีบเลิก ทั้งที่ รัฐบาลนี้เขาอยากจะได้ผลงานอยากจะให้จำนวนคนมากขึ้นจะได้ชูว่าผลงานตัวเองคือทำให้เศรษฐกิจฟื้นฟูแถมยังป้องกันโควิดได้ดีทำไมอ๋อไอประโยคหลังนี้ถ้าป้องกันโควิดได้ดีก็เลย ยังคงกล้ากลัวๆอยู่ไม่ยอมเปิดเต็มที่เพราะว่าเดี๋ยวโควิดพุ่งแล้วจะเสียแชมป์ต้องการทั้งจับปลาสองมือพร้อมกันคือปลาเศรษฐกิจ แล้วก็ปลาโควิดป้องกันได้ดีด้วย ก็กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีการเข้าไปฟื้นฟูแหล่งท่องเที่ยวแล้วฉะนั้น ถ้านักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยก็คือสถานที่ท่องเที่ยวของเราได้รับการฟื้นฟูและจะดึงดูดนักท่องเที่ยวมากขึ้นอย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่า Thailand Pass ถูกเลิกไปเนี่ย ผมคิดว่าจะมีหมายถึงรัฐมนตรีพูด จะมีคนเข้าจนถึง 30,000 ต่อวัน และจะเพิ่มขึ้นเป็น 4,000 ถึง 50,000 ในช่วง ปลายปีอย่างแน่นอน ซึ่งนี่ไงตรงตามที่เขาพูดเลยเอาไม่ได้อ่านมาก่อนนะ ก็คือในอดีต จำนวนสูงสุดในการเข้าต่อวันถึง 100,000 เนี่ยแหละ ก็คือเราจะต้องสู้ต่อสู้เพื่อที่จะทำไมถึงขั้นต้องต่อสู้ด้วยเพื่อที่จะให้จำนวนตัวเลขนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทำไมต้องสู้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะเขาไม่อยากเหรอท่านอ่ะเขาไม่อยากเหรอ ก็หลายข่าวที่ผ่านมาเนี่ยคือหลายฝ่ายพูดตรงกันแต่เขาก็พยายามอ้อมแอมนะครับว่า ถ้าเลิก Thailand Pass เนี่ยทุกอย่างจะดีขึ้นทันทียังกับว่าไอ้เจ้า Thailand Pass เนี่ยมันเป็นตัวเกะกะ ไม่ให้ประเทศฟื้นฟูแต่ว่าจริงๆคือคนที่อยู่เบื้องหลัง Thailand Pass เนี่ยต่างหากหมายถึงว่าคนที่ขวางคลองไม่อยากให้เลิกเนี่ยคืออาจจะเป็นตัวเกะกะที่แท้จริงก็ได้ เหมือนกับว่า ตอนนี้คือท่านก็อยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็ รัฐมนตรีท่องเที่ยวก็จะไปที่ภูเก็ตแล้วจะไปกระซิบบอกท่านว่ารอบหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเสนอนะยกเลิก Thailand Pass นะท่านต้องยังไงดีต้องไปคุยกันส่วนตัวว่าจะขอยกเลิกด้วยหรือ แล้วก็แปลกนะครับข่าวทำนองนี้เพราะว่าถ้าจะคุยกันเนี่ยก็คุยกันไปเลย ไม่ได้ต้องมาออกข่าวว่าผมจะทำงานนะอย่างเงี้ยมันก็ทุกฝ่ายนั่นแหละต้องสไตล์ของการทำงานของคนจัดการประเทศชุดนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดก่อนทำมาบอก ว่าผมจะทำนะเสร็จแล้วก็ไปทำ หมายถึงประชุมซึ่งแค่เดือนละครั้งเท่านั้นแล้วหลังทำก็มาแถลง มีหลายสเต็ปมาก จริงๆแล้วก็คือมันควรจะประชุมไปเลยเสร็จแล้วก็มาออกทีเดียวจบใช่ไหม ก็คือแค่ครั้งเดียว ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือชาวต่างชาติยังคงต้องลงทะเบียน Thailand Pass ซึ่งจะต้องมีพาสปอร์ตใบฉีดวัคซีนแล้วก็ประกัน 10,000 US ดอลลาร์เป็นวงเงินนะครับไม่ใช่ราคา แล้วก็ถ้าอันนี้คือคนฉีดวัคซีนก็คือมีใบฉีดวัคซีนไงแต่ถ้าเกิดคนไม่ฉีดวัคซีนก็ไปตรวจโควิดก่อนแล้วก็มาส่งผลใน Thailand Pass ฉะนั้นก็คือ จะได้ QR code แล้วก็จะต้องมาโชว์ที่สนามบิน ให้เจ้าหน้าที่เขาดูก็คือถ้าคนฉีดวัคซีนก็โชว์ QR code กับใบฉีดวัคซีน ส่วนคนไม่ได้ฉีดวัคซีนก็โชว์ QR code กับใบตรวจโควิด ซึ่งการตรวจโควิดนั้นก็จะต้องตรวจไม่เกิน 72 ชั่วโมง เป็น RT-PCR หรือเป็น Antigen Test ก็ได้ แล้วก็มาส่งผลใน Thailand Pass อันนั้นก็คือเฉพาะพาสปอร์ตต่างชาติกับชาวต่างชาติ แต่ว่าพาสปอร์ตไทยก็ไม่ต้องลงทะเบียน Thailand Pass แต่ยังคงต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดที่สนามบินอยู่เหมือนเดิม แล้วก็มาที่ข่าวที่2นะครับ เอาแบบย่อๆก็คือ ที่ท่านไปพูดในงานนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของท่องเที่ยวนั่นแหละ แล้วก็เชื่อไหมครับทุกคนจำคำว่า VUCA ได้ไหมครับ ซึ่งกลายเป็นว่าช่างคิดชื่อเหลือเกินนะครับ เพราะว่า VUCA เนี่ยปกติก็คือเป็นของกรมควบคุมโรคที่เอาหน้าจอนี้ก่อนนะ นี่คือแบนเนอร์ Facebook ของกรมควบคุมโรคนะครับ ซึ่ง VUCA ของกรมควบคุมโรคเนี่ยก็จะหมายถึง V Vaccine นะครับ U Universal Prevention ป้องกันตนเอง แบบครอบจักรวาล แล้วก็ C ก็คือ COVID Free Setting เอาไปบังคับสถานประกอบการให้ต้องทำปลอดโควิด แล้วก็ A มาจาก Antigen Test ก็คือจะเกี่ยวกับโควิดทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าท่านช่างคิดเหลือเกินนะครับ เอาคำว่า VUCA เนี่ยมาใช้กับการท่องเที่ยว โดยที่ไม่ได้ย่อมาจากคำที่เราบอกเมื่อกี้นี้เลยนะครับ เขาช่างคิดชื่อย่อนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ V เนี่ยของเราที่ของ เกี่ยวกับโควิดก็คือวัคซีนใช่ไหมครับ แต่ V ตรงนี้ก็คือ volatile นะครับ หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว U มาจาก universal prevention ครอบจักรวาลเป็น U เป็น uncertainty โลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน C จาก COVID free setting เป็น complexity โลกที่มีความซับซ้อน A มาจาก ambiguity อันเมื่อกี้จากมาเป็น antigen test อันนี้แปลว่าโลกที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือ ซึ่งการรับเขาตั้งชื่อว่า VUCA World มันเหมือนกับว่าเป็นยุทธศาสตร์การรับนักท่องเที่ยวเชิงคุณภาพของเรา คือ VUCA เนี่ยนอกจากเป็นยุทธศาสตร์รับมือโควิดแล้วเนี่ยยังเป็นยุทธศาสตร์การรับมือ นักท่องเที่ยวคุณภาพของเราด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าว่างงานไปนิดนึงหรือเปล่านะครับ เพราะว่า มันก็เหมือนเดิมอยู่ดีว่าย่อมาเนี่ยต่อให้แปลความหมายให้แล้วเนี่ยก็คนก็ยังงงอยู่ดีแล้วตกลงจะเอามาใช้ทำอะไร ทั้งการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว โลกที่ไม่แน่นอน โลกที่ซับซ้อน โลกที่เต็มไปด้วยความคลุมเครือ เอาเป็นว่าคุณคือตามโลกไม่ทันแล้วคุณก็เลยไม่เข้าใจอะไรเลยสักอย่างก็เลย บอกว่าทั้งไม่แน่นอน ทั้งคลุมเครือ ทั้งซับซ้อนก็ซับซ้อนเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจได้ แล้วมาดูกันในข่าวนี้ว่าเขาจะมีอธิบายถึงไอ้คำว่าพวกนี้หรือเปล่านะครับ ก็ถ้าซับซ้อนถ้าไม่เข้าใจถ้าไม่แน่นอนถ้าอะไรตามตัวย่อพวกนั้นก็ให้คนอื่นเขามาทำแทนดีกว่า ก็คือเรามียุทธศาสตร์แห่งรอยยิ้มด้วยนะครับ Smile กระตุ้นท่องเที่ยวไทยสอดรับการเปลี่ยนแปลงทุกมิติเชื่อมั่นการท่องเที่ยวไทยจะกลับมาเป็นปลายทางที่สำคัญของนักท่องเที่ยวโลกอีกครั้ง ถามว่าแล้ว Thailand Pass ล่ะครับก็คือเราดูในจากนี้นี่หมดแล้ว ไม่มีการพูดถึงการยกเลิก Thailand Pass เลย คุณอยากรับนักท่องเที่ยวเยอะๆแต่คุณไม่ยอมยกเลิก Thailand Pass แล้วนักท่องเที่ยวมันจะเยอะได้ยังไง ก็ท่านก็ปาฐกถาพิเศษว่า เกี่ยวกับเรื่องยุทธศาสตร์การยกระดับการท่องเที่ยวไทยสู่การท่องเที่ยวคุณภาพที่ยั่งยืนเชื่อไหมครับว่าเขาฝันเรื่องคุณภาพเนี่ยมาตั้งแต่ ต้นๆก่อนโควิดแล้วด้วยซ้ำ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับในความคิดของออมเนี่ยคือเมื่อจำนวนคนมากขึ้นเนี่ยเราก็จะต้องมีสติปัญญาที่จะบริหารให้มันมากขึ้นเพราะลูกค้าเยอะขึ้นน่ะแต่เราต้องการรายได้มากขึ้นน่ะเราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้มันมี skill มีความสามารถมากขึ้นถูกไหมครับแต่ว่าในเมื่อเขาตามไม่ทันเนี่ยแล้วลูกค้าจำนวนคนเยอะขึ้นแน่นอนมันจะมีปัญหามากขึ้นอย่างเช่นนักท่องเที่ยวโดนปล้น เรือล่มที่ภูเก็ต หรืออื่นๆอีกมากมายที่เป็นปัญหาเนี่ย ก็คือรายได้เยอะขึ้นก็ต้องมีปัญหามากขึ้นเป็นเรื่องปกติแต่ในเมื่อเรานี่คือ ไม่อยากแก้หรือแก้ไม่ทันหรือไม่สามารถแก้ไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยเราก็จะอ้างว่างั้นเราจะเอานักท่องเที่ยวคุณภาพก็คือจะเอาจำนวนคนน้อยลงแต่ว่ามีรายได้ต่อหัวที่สูงขึ้นนี่ไงคือการแก้ปัญหาง่ายๆของเขาในเมื่อเขาไม่มีความสามารถในการรับมือกับคนจำนวนเยอะๆทั้งที่อยากจะได้เงินมากขึ้นแท้ๆก่อนอื่นก็ขอบคุณก่อนนะครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์กลายเป็น ยังจำได้ไหมเป็นแบบอย่างของหลายประเทศเลย จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จนะเพราะว่าเปิดมา3เดือนเนี่ยเราได้คนเข้ามาแค่ 40,000 กว่าคนต่อ3เดือนเท่านั้นเอง <laughs> เป็นแบบอย่างที่ไม่สำเร็จเลยนะไม่งั้นเราจะขุดไอ้งัด Test and Go มาแทนที่ในช่วงปลายปีได้ยังไง ก็คือเขาไม่ยอมพูดว่ามันไม่สำเร็จนะครับเขาก็ชูว่าไอ้นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูเศรษฐกิจเลย แล้วทุกวันนี้คือยังไงครับภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ไม่อยู่แล้วนี่ใช่ไหมยังจะไม่เขาเรียกนะไม่ยอมรับ ข้ามมาย่อหน้านี้รัฐบาลพร้อมให้การสนับสนุนยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพและให้ความสนใจกับคุณภาพนักท่องเที่ยวมากกว่าปริมาณของนักท่องเที่ยวนี่ไงอ้าวถ้าเกิด เสนอยกเลิก Thailand Pass ไปแล้วคนเข้า ไปถึง 50,000 คนในปลายปีแล้วก็ปีหน้าก็ ตัวเลขคงจะมากขึ้นอีกก็จะเป็นประมาณ 1.5 ล้าน ต่อปีแล้วเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งของปีของก่อนโควิดแล้วเนี่ยแล้วจะ1.5 ล้านต่อเดือนแล้วเนี่ยก็คือปีหนึ่งก็คงจะสัก เท่าไหร่ประมาณสักเกือบ20 ล้านเนี่ยก็ครึ่งหนึ่งของก่อนโควิดแล้วเนี่ยแล้วมันจะยิ่งจะเรียกว่าเน้นคุณภาพได้ยังไง แล้วก็ยังโยนหมดเลยนะครับ ยังให้ความสำคัญกับการท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อคุณค่าของสิ่งแวดล้อม การรับผิดชอบต่อคุณค่าของสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือมันอยู่ที่ตัวคนจัดการเอง ต่อคุณค่าของวัฒนธรรมและต่อคุณค่าของความเป็นไทยด้วย เป็นสิ่งที่ผู้เกี่ยวข้องด้านการท่องเที่ยวทั่วประเทศจะต้องร่วมมือกันในการสร้างยุทธศาสตร์มีแผนการปฏิบัติงานที่ชัดเจนและสอดคล้องที่สำคัญคือเป็นแบบอย่างที่ดีครับพูดอะไรก็คือยังงงๆอยู่นะครับไม่เข้าใจอะไรเลยและอันนี้ที่เราพูดไปแล้วนะครับVUCA ป้องกันโควิดแล้วยังมา VUCA ยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็คือเขาเรียกรวมว่าเป็น VUCA World ก็คือเอาประมาณว่าหาว่าเป็นโลก World นี่ก็คือโลกใช่ไหมครับโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วไม่แน่นอนซับซ้อนคลุมเครือ ซึ่งผมไม่เข้าใจอะไรเลย มี VUCA World มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ทุกฝ่ายต้องร่วมกันออกแบบยุทธศาสตร์ให้ยืดหยุ่นและปรับตัวได้อย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เปราะบางและอ่อนไหวมากมันจะไม่เปราะบางถ้าไม่ใช่นโยบายที่มันไม่ถูกต้องในช่วงที่ผ่านมา เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมเพื่อร่วมกันออกแบบยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวไทยให้สามารถต้องตั้งรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกได้เอาไม่ใช่ว่าท่านมาวางยุทธศาสตร์ให้หรอกหรือเพื่อร่วมกันออกแบบยุทธศาสตร์เอ้ายังไงวะตกลงคือช่วยกันต้องมาช่วยกันคิดอ๋อช่วยกันต้องช่วยกันเหมือนที่ท่านพูดบ่อยๆ ก็ย่อหน้าพวกนี้ขอย่อๆแล้วกันนะครับก็คือ หลายประเทศให้ความสนใจก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องสังคมเรื่องความเหลื่อมล้ำเรื่องธรรมาภิบาลของภาครัฐและเอกชน <laughs> พูดแล้วมันยังไงนี่งง หากอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยใช้หลักดังกล่าวเป็นกรอบนโยบายในการออกแบบยุทธศาสตร์ประเทศไทยก็จะมียุทธศาสตร์การท่องเที่ยวที่ดีไอ้ตกลงมันเป็นหน้าที่ใครวะเนี่ย ก็คือ พูดถึงโลกดิจิตอลด้วยมีบทบาทอย่างมากโดยเฉพาะอุตสาหกรรมท่องเที่ยวซึ่งนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีต่างๆมีส่วนสำคัญอย่างมากโดยเฉพาะ Metaverse โอ้ in trend กับเขาด้วยที่ทุกประเทศมียุทธศาสตร์เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวให้ไปนี่คือมีคน ให้สคริปต์ไหม <laughs> ต้องให้ความสำคัญมากขึ้นคือท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ มีสุขภาวะที่ดีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับอาหารพื้นถิ่น เราอยากเห็นคือ action plan นะครับ ไม่ใช่ว่ามาให้อะไรนะผมให้นโยบายไปแล้วนี่คือนโยบายของท่านนะครับซึ่งคนฟังก็ยังไม่เก็ตเท่าไหร่แล้วก็ยังมีตัวย่ออีกอันนึงก็คือ SMILE ที่เราพูดไปแล้วนะครับ เป็นตัวย่อนะครับ ซึ่งช่างย่อให้มันเป็นคือคิดชื่อเก่งมากนะครับช่างย่อให้มันเป็นคำให้ได้นะครับ ก็ถ้าแปลก็คือรอยยิ้มใช่ไหมครับS มาจาก ให้ความสำคัญกับความยั่งยืน แล้วก็ F เอ๊ะมี F ด้วยวะ อ๋อ M ก็คือให้ความสำคัญกับทรัพยากรมนุษย์ I ก็คือให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจแบบมีส่วนร่วม L ก็คือให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ท้องถิ่น E ก็คือระบบนิเวศทางการท่องเที่ยว เอาเป็นว่า อ๋อมีอันนึง S ก็คือ S ตัวสุดท้าย Social Innovation นวัตกรรมด้านสังคม ครับก็อ่านมาเยอะแต่ว่าก็ยังไม่เก็ตอยู่ดีว่าท่านจะทำอะไรกับการท่องเที่ยวไทยก็คือท่านก็คงจะหวังดีมามอบยุทธศาสตร์นะครับยุทธศาสตร์เหมือนการรบอะไรเงี้ยเราจะมียุทธศาสตร์แบบนี้ แล้วต่อยังไงต่อไปครับท่านก็ผมย่อมอบให้แล้วไง ก็ ช่วยๆกันนะครับไปคิดกันมาแล้วกัน ก็โดยรวมแล้วไม่ได้ สื่ออะไรว่าแล้วก็ไม่ได้พูดถึงด้วยว่าจะยกเลิก Thailand Pass หรือเปล่า หรือยังคงเชื่อว่าการลงทะเบียน Thailand Pass ก็คือจะทำให้ได้นักท่องเที่ยวคุณภาพเพราะว่าไม่เคยบอกเลยว่า เห็นพูดมาตั้งนานแล้วนักท่องเที่ยวคุณภาพจะทำยังไง จะบังคับซื้อประกันหรือยังไงหรือจะยังไงในการจะรู้ว่าคนคนนี้คือมีคุณภาพ แต่ที่สำคัญมากกว่าที่ให้นักท่องเที่ยวมีคุณภาพเนี่ยเหมือนจะโยนนะเราต้องการนักท่องเที่ยวที่เข้ามาแล้วรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม นักท่องเที่ยวที่รับผิดชอบต่อวัฒนธรรมของเรา สนใจอัตลักษณ์ความเป็นไทยคือคนมาจ่ายตังค์นี่คือเขาจะต้องมีคุณสมบัติพวกนี้ด้วยนะที่สำคัญกว่าก็คือเรานี่แหละ จะปรับปรุงตัวเองยังไงเพื่อให้ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นนะครับตอนนี้ทุกคนฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ